คุณพยุงศักดิ์ครับสวัสดีครับ อ่ะก็ยังมีปัญหาเรื่องสายโทรศัพท์อยู่นะครับยังไงก็ตรวจสอบตรวจเช็คกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ วันนี้นอกเหนือจากเรื่องประเด็นเกี่ยวกับ การเคลื่อนพระศพนะครับของสมเด็จพระสังฆราชนะครับเพื่อที่จะนำไปประดิษฐานที่ตำหนักเพชรเพื่อที่จะให้ทั้งพระเถระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็ประชาชนนะครับไปสักการะแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องราวข่าวคราวเกี่ยวกับพรบนิรโทษกรรมฉบับทะลุซอยเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ปรากฏว่ามีความชัดเจนเกิดขึ้นในส่วนของทางแนวร่วมที่เป็นคนเสื้อแดงนะครับเพราะว่าในส่วนของ ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานคุณ ถ้าฟังจากในส่วนของแกนนำคนสำคัญคุณขวัญชัยไพพนานะครับที่มีการเรียกหารือแกนนำนะครับใน ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานรวมไปจนกระทั่งมีการเปิดนะครับให้บรรดาญาติของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์กระชับพื้นที่รวมไปจนกระทั่งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับรวมทั้งบรรดาญาติๆไปร่วมแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ปรากฏว่าผลสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ประชุมก็มีมตินะครับว่าเห็นด้วยกับการผลักดันพรบนิรโทษกรรมฉบับที่มีการปรับเปลี่ยนถ้อยคำในมาตราที่สามนะครับก็เรียกได้ว่าฉบับทะลุซอยนั่นแหละนะครับก็เป็นการประกาศเจตนาที่ชัดเจนในส่วนซีกของเสื้อแดงนะครับในซีกภาคอีสานที่นำโดยคุณขวัญชัยไพรพนาซึ่งก็เป็นคนที่ประกาศก่อนหน้านี้มาแต่ไหนแต่ไรนะครับว่าจุดประสงค์สำคัญของเขาก็คือต้องการที่จะนำพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกลับบ้านนะครับแล้วก็เป็นจุดยืนที่ดูจะสวนทางหรือว่าไม่สามารถที่จะเดินคู่ขนานไปกับแกนนำของนปชซีกอื่นๆนะครับที่นำโดยคุณธิดาถาวรเศรษฐ์ก็ดีคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็ดีหรือแม้แต่ในส่วนของแกนนำนปชที่เป็นสสก็ด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นความชัดเจนนะครับนอกเหนือจากสสของเพื่อไทยจะมีความเห็นแตกต่างกันออกไปแล้วระหว่างกรรมาธิการเสียงข้างมากที่เห็นด้วยกับฉบับทะลุซอยนะครับก็ยังมีสสในส่วนที่เป็นตัวแทนจากนปชซึ่งไม่เห็นด้วยแล้วต้องการที่จะแปรยตินะครับให้กลับไปใช้ถ้อยคำในมาตราที่สามตามเดิมนะครับซึ่งเป็นร่างของคุณวรชัยเหมะในจำนวนนี้ก็รวมทั้งนี้ฮะคนที่เห็นนะครับคุณหมอเหวงโตจิราการนะครับซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของทางเพื่อไทยเขาส่วนคุณนพดลปัทมะนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับวันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่มีข่าวคราวว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับในการประชุมของสสที่มาจากนปชเนี่ยนะครับก็มีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโทรศัพท์เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีการพูดกับที่ประชุมนะครับว่าต้องการที่จะให้ช่วยกันขับเคลื่อนผลักดันนะครับร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับทะลุซอยก็ปรากฏว่าคุณนพดลวันนี้ออกมาปฏิเสธว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ยไม่ได้ เป็นไปตามข่าวที่ว่าไว้นะครับและที่สำคัญนี่ยังบอกด้วยนะครับประเด็นที่บอกว่า เชื่อว่าถ้าผลักดันต่อไปเนี่ยคนที่ไม่เห็นด้วยจะมีเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นที่ออกมาชุมนุมนะครับคุณนพดลบอกว่าคุณทักษิณไม่ได้พูดเช่นนั้นนะครับอันนี้ก็คือการออกมาปฏิเสธข่าวคราวที่เกิดขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวพูดออกไปเนี่ยมันจะกลายเป็นการเรียกแขกนะครับสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็อาจจะมาร่วมชุมนุมนะครับเอาละเรากลับมาสู่ประเด็นที่เราจะเปิดสายกับท่านผู้ชมได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับว่าเรื่องการปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับท่านคิดว่ามันเป็นคำตอบสุดท้ายเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องรายได้ของรัฐบาลหรือไม่นะครับเราไปคุยกับทางประธานสอทนะครับคุณประยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับสวัสดีครับคุณประยุงศักดิ์ครับ คุณประยุงศักดิ์ครับสวัสดีครับ คุณประยุงศักดิ์ครับสวัสดีครับ อ่าแล้วครับก็ไม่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 สามารถที่จะติดต่อได้นะครับโทรศัพท์มีปัญหาไปตรวจสอบก่อนก็แล้วกันนะครับนี่เป็นรอบที่สามแล้วนะฮะเอาละครับเรากลับมาสู่ประเด็นข่าวของเรากันต่อก็แล้วกันนะครับไปดูเรื่องโพลกันหน่อยนะครับโพลของกรุงเทพโพลนะครับจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับวันนี้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนในหัวข้อพรบนิรโทษกรรมกับการชุมนุมคัดค้านนะครับโดย สำรวจจากประชาชนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับก็ปรากฏว่าประชาชนร้อยละสี่สิบห้าเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่มาร่วมชุมนุมก็คือเห็นด้วยนะครับเสียงส่วนใหญ่ก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยนะครับนี่เป็นการนิรโทษให้กับผู้ที่มาร่วมชุมนุมนะครับไม่เห็นด้วย สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่พอถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการนิรโทษกรรมให้กับแกนนำผู้ชุมนุมนะครับก็ปรากฏว่ามีผู้ไม่เห็นด้วยถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเห็นด้วยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับขณะที่ หกสิบสองจุดเจ็ด ไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมให้กับนักการเมืองที่เกี่ยวข้องนะครับที่เห็นด้วยมีแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเมื่อถามถึงภาพรวมการออกพรบนิรโทษกรรมก็ปรากฏว่ามีผู้เห็นด้วย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยเนี่ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนจุดประสงค์หลักของการออกพรบนิรโทษกรรมในครั้งนี้ประชาชนนะครับโดยเสียงส่วนใหญ่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าเป็นการออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ของผู้มีอำนาจ ของนักการเมืองบางกลุ่มเท่านั้นนะครับมีเพียงแค่ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ที่ระบุว่าเป็นการทำเพื่อปรองดองของคนในชาตินะครับนอกจากนี้ยังมีการสอบถามนะว่าทิศทางการเมืองหากร่างพรบนิรโทษกรรมผ่านวาระที่สามและนำมาประกาศใช้จริงเนี่ยปรากฏว่าร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสาม เชื่อว่าอาจจะเกิดการชุมนุมต่อต้านขยายเป็นผลในวงกว้างนะครับขณะที่มีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เชื่อว่าจะทำให้ประชาชนสงบปรองดองนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการถามด้วยนะครับบอกว่าการชุมนุมคัดค้านการออกพรบนิรโทษกรรมที่นำโดยพรรคประชาธิปัตย์จะสามารถยับยั้งการออกกฎหมายฉบับนี้ได้หรือไม่ปรากฏว่า เสียงส่วนใหญ่นะครับ สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คิดว่ายับยั้งไม่ได้นะครับมีเพียงแค่ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหก เท่านั้นที่คิดว่ายับยั้งได้นะครับนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวข้องกับพรบนิรโทษกรรมนะครับจากเรื่องพรบนิรโทษกรรมเราก็ไปต่อกันนะครับด้วยเรื่องคดีปราสาทพระวิหารเพราะว่าอย่างที่รับรู้รับทราบกันนะครับศาลโลกนี่เตรียมที่จะพิจารณาตัดสินนะครับวันที่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ซึ่งก็ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็มีการเรียกคุยครับกับในส่วนของฝ่ายความมั่นคงนะครับรวมทั้งในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ปรากฏว่า ปรากฏว่านะครับวันนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่าพร้อมที่จะแถลงแถลงการทันทีหลังจากที่มีคำวินิจฉัยในส่วนของตุลาการศาลโลกออกมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับบอกว่าจะอยู่รอฟังนะครับพร้อมกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาลนะครับแล้วก็จะอ่านคำแถลงการของรัฐบาลผ่านทางทีวีเฉพาะกิจทันทีนะครับหลังจากคำพิพากษาของตุลาการเสร็จสิ้นลงนะครับขณะที่คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพร้อมทีมงานก็จะเดินทางไปนู่นครับไปฟังคำพิพากษาที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเอาละเรากลับมานะครับเรื่องประเด็นที่เราจะเปิดสายกับท่านผู้ชมเราจะคุยกับในส่วนของประธานสภาสอประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าสอทคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับสวัสดีครับคุณพยุงศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับผม
คุณพยุงศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ครับ ได้ยินค่อนข้างที่จะเบานะครับทีมงานยังไงเปิดเสียงเพิ่มเติมนะครับ
ฮัลโหล อ่า ครับ
ครับคุณพยุงศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ คุณพยุงศักดิ์เรื่องเรื่องที่มีข่าวคราวนะครับมีการอ้างอิงถึงทางผอสสสสคเนี่ยนะครับเรื่องที่จะมีการ
ครับ ครับ
ขยับปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต เนี่ยหรือแม้แต่ภาษีที่ดินและว่าภาษีสิ่งปลูกสร้างณขณะนี้เนี่ยทางภาคผู้ประกอบการภาคธุรกิจเนี่ย ได้ยินได้ฟังมานะมันมีความชัดเจนแค่ไหนยังไงครับว่าเป็นแนวทางที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเนี่ยเตรียมที่จะมีการพิจารณาปรับขึ้น
ก็ตอนนี้จริงๆก็ยังไม่มีข่าวที่แบบว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนนะฮะ
ครับ
นะครับ ก็เพียงแต่ได้รับฟังมาว่ามีการศึกษานะครับ
ครับ
ก็ก็ผมคิดว่าเรื่องการศึกษาก็คงมีกันโดยทั่วไปนะฮะนะครับ
อืมอืม
ว่าถ้าเอ่อถ้าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะผลจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
เอ่อซึ่ง
ครับเพราะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแวต
ในระบบก็มีหลายแบบ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หลังจากที่ครม.เนี่ยให้ความเห็นชอบในการต่อการใช้ออกไปอีกสองปีใช่ไหมคุณพยุงศักดิ์ฮะ
ครับ
ครับ
ครับใช่ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงในช่วงปีสองปีนี้เข้าใจว่าจะยังไม่มีการปรับขึ้นแวตจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับครับ
ก็คืออย่างนี้คือแวตเนี่ยจริงๆมันมีครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยฟัง ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับจะเชิญนะเชิญนะคุณพยุงศักดิ์เชิญครับเชิญ
ที่จริงแวตเนี่ยมันมีถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันมีช่วงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะครับแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเราก็ใช้
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มานานแต่ว่าเรื่องการที่จะอะไรเนี่ยผมว่าเป็นแนวการศึกษาคงยังไม่มีการทำอะไรอยู่นะฮะตอนนี้นะครับ
ครับคือวันนี้เนี่ยถ้าฟังจากข่าวคราวที่มาจากคุณสมชัยสัจพงศ์นะครับซึ่งเป็นผอ.ของสสคเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
ครับ
ณขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการ เตรียมการที่จะเสนอกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ว่าก็อ้างว่าทางคุณกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็เห็นด้วยกับแนวทางนี้แล้ว ในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยคือยังไงยังไงเข้าใจว่าเรื่องการปรับขึ้นแวตเนี่ยมันคงหลีกเลี่ยงไม่พ้นละเพียงแต่ว่าจะปรับขึ้นในช่วงปีไหนและก็จะปรับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ คุณพยุงศักดิ์มองว่า ตัวเลขที่มันเหมาะสมไม่ว่าจะเป็นปีที่อาจจะมีการปรับขึ้นหรือจำนวนตัวเลขที่จะขยับจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ตรงไหนฮะ
อ๋อคืออย่างเงี้ยคือเรื่องการปรับภาษีเนี่ยคงมีการต้องมีการศึกษากันอย่างค่อนข้างละเอียดนะฮะ
ครับ
นะครับดูผลกระทบแล้วโดยยิ่งในเมืองไทยเนี่ยการปรับขึ้นอะไรเนี่ยมักจะ มักจะต้องเอ่อเอ่อดูให้รอบนะฮะนะครับ
ครับ
เพราะว่า เอ่อเวลาปรับขึ้นเนี่ยก็จะมีคนได้รับผลกระทบนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยในหลายเรื่องมันก็ต้องดูถึงความจำเป็นเหตุผลความจำเป็นนะฮะนะครับ
อืม ครับ
โดยยิ่งยิ่งภาษีแวตเนี่ยเก็บจากผู้ที่บริโภคนะหมายถึงผู้ใช้ปลายทางเนี่ยนะครับเป็นหลักนะครับ
อืม ครับ ครับ
งั้นก็ตรงนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะก็คงยังไม่ยังไม่มีความเห็นอะไรที่ชัดเจนนะฮะนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเราพูดกันถึงโดยทั่วๆไปเนี่ย ในหลายประเทศเนี่ยเขาก็มีการพิจารณาขึ้นภาษีอะไรกัน มาเหมือนกันนะฮะนะครับ
ครับ
อย่างเห็นเมื่อเร็วๆนี้ก็รู้สึกที่ไหนนะครับมีเพิ่มขึ้นไปเหมือนกันนะครับ
ครับคุณคุณพยุงศักดิ์วันนี้ถ้าฟังจากในมุมมองของคุณกรณ์
ทีนี้
จาติกวณิชซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐบาลชุดที่ผ่านมาก็บอกว่าปัญหาเรื่องเอ่อเงินเงินรายได้จากการจัดเก็บภาษีส่วนหนึ่งของรัฐบาลเนี่ยที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปหลังจากที่กระทรวงการคลังไปปรับลดภาษีนิติบุคคลจาก
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเป็นระลอกแรกแล้ว อันนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ที่ ในมุมของผู้ประกอบการภาคธุรกิจเนี่ยเห็นสอดคล้องกับตรงนี้ไหมฮะ
จริงๆการปรับจากสามสิบมาเหลือยี่สิบสามนะปีที่แล้วแล้วปีนี้เหลือยี่สิบเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เอ่อที่มันดีนะฮะเพียงแต่ว่าเวลาปรับลดไปเนี่ยก็หวังว่า ธุรกิจจะมีการขยายตัวนะครับ
อืมอืม
นะเพื่อที่จะทำให้ฐานมันเยอะขึ้นขณะเดียวกันคนที่อยู่นอกฐานภาษีหรือคนที่ไม่ได้เสียภาษีนะฮะในอดีตเนี่ยจะต้องเข้ามาในระบบภาษีนะครับ
ครับ ครับ
คืออย่างเช่นการทำบัญชีอะไรพวกนี้ก็คงต้องทำบัญชีให้ถูกต้องนะฮะแล้วก็เข้ามาเสีย
อืม ครับ
อย่างเงี้ยก็คงจะช่วยทำให้การจัดเก็บเนี่ยสามารถที่จะ ใช้เข้ามาในการพัฒนาประเทศได้นะครับ
ครับที่ที่เกริ่นที่เกริ่นอย่างนี้เพราะว่าอยากจะถามคุณพยุงศักดิ์ต่อเพราะว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องแนวนโยบายของรัฐบาลแล้วก็อาจจะนำไปสู่ประเด็นทางด้านการเมืองที่ทางฝ่ายค้านหรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยอาจจะมาตั้งข้อสังเกตว่าเห็นไหมเนี่ยไปปรับลดภาษี
ทีนี้
นิติบุคคลลงมาแล้วสุดท้ายก็จะมาปรับขึ้นภาษีแวตซึ่งปลายทางเนี่ยจะเป็นคนที่แบกรับภาระคล้ายๆกับเกณฑ์การโยนภาระมาให้กลุ่มผู้บริโภคโดยทั่วไปเข้ามารับผิดชอบเรื่อง เงินของเงินที่มาจากรายได้จากการจัดเก็บภาษีที่มันลดลงทำนองอย่างนี้ในมุมของภาคธุรกิจเนี่ยมองอย่างนี้สอดคล้องไหมฮะคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องแนวนโยบายนี้ไหมคุณพยุงศักดิ์
อ๋อ อ๋อคงคงคงไม่ฮะคงไม่ใช่เพราะว่าเมืองไทยเดี๋ยวนี้ในหลายเรื่องก็จะจะถูกลากให้ไปเป็นเรื่องของ
ประเด็นทางด้านการเมืองใช่ไหม
แนวทางที่ขัดแย้งกันแต่ที่ขัดแย้งกันนะ
ครับ
คงต้องดูเรื่องเหตุผลหรือว่าหลักการนะครับเพราะว่าระบบภาษีของเราเนี่ยในภูมิภาคเนี่ยจริงๆเราเองในตอนสามสิบเนี่ยเราก็ค่อนข้างสูงนะฮะ
อืม ครับ
นะครับแล้วเราเป็น เอ อี ซี จริงๆผมคิดว่าไม่คิดกันมา รัฐบาลสองรัฐบาลนั้นในเรื่องภาษีจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ มันคงต้องดูจังหวะดู โอกาสแล้วก็ดูแนวทางในการที่จะ รับมือกับ ภาษีคือภาษีสูงเนี่ยบางทีมันก็ไม่เชิญชวนต่อการลงทุนนะฮะ
ครับ
แล้วไม่สามารถจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันได้นะครับ
อืมอืม
ดังนั้นก็ตรงนี้มันก็เป็นอันที่ที่ผ่านมาก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะฮะแต่ที่จะที่จะเดินต่อไปเนี่ยก็ผมว่าคงต้องดูให้ใกล้ๆหน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้
ครับ
พูดก็ได้พูดเฉพาะในหลักการหรือว่าแนวทางเท่านั้นก็คงยังไม่เห็นว่า มันมี เหตุผลมีแนวทางยังไงแล้วก็มี
ครับ
เรียกว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างไรนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างนี้เพราะการขึ้นภาษีแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมี
ครับ
เสียงเหตุผลทั้ง ไม่เห็นด้วยทั้งเห็นด้วยอะไรต่างๆพวกนี้นะ
ครับอืมครับ
นะครับ ก็อันนี้ก็คงจะต้อง
อืม
ดูให้รอบคอบนะครับ
ครับนอกจากจะมีเสียงไม่เห็นด้วยแล้ว